เมื่อวันที่ สอง เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายมนัสพงศ์ พรหมพิสิฐพงศ์ ปลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี ประชุมเพื่อเห็นชอบเบิกจ่าย โครงการจ้างควบคุมงานก่อสร้างระบบกำจัดมูลฝอยติดเชื้อเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ณ บ่อกำจัดขยะมูลฝอยเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี